สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแม่ปีอีกแล้วนะ อ่ามาพบกับคุณครูแม่ปีก็จะมีเรื่องสนุกสนุกลีลาสนุกสนุกแล้วก็มาตลกให้ดูใช่ไหม เด็กๆเบื่อแม่ปีบ้างหรือยังเอ่ย ไม่เบื่อเนาะไม่เบื่อเนาะเพราะว่าเราจะต้องเรียนออนไลน์ไปอีกนานเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูแม่ปีจะพาเด็กๆมาเรียนสระต่อเลยนะ ครั้งที่แล้วสระอะไรนะ
Okay.
เด็กๆจำได้ไหม สระอำนั่นเองนะคะเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหม นะคะวันนี้คุณครูแม่ปีก็จะมาขึ้นสระตัวใหม่นะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอ นะคะสระอก็คือ ออ่างนั่นเองถ้าเป็นพยัญชนะเราจะเรียกว่าออ่างใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นสระเราจะเรียกว่าสระอนะคะจะเขียนไว้ด้านไหนนะเด็กๆจำได้ไหมเด็กๆรู้ไหม จะเขียนไว้ ด้านหลังพยัญชนะนะคะอ่าโอเคเรามาเริ่มต้นคำแรกเลยไหม แม่ปีจะพาเด็กๆสะกดอ่านหรือแจกลูกคำนะคะที่เป็นหนึ่งคำก่อนนะ โอเคไหมคะอ้าวคำแรกก็คือคำว่า อะไรคะนี่ นี่ ก็คือคอนั่นเองนะคะอ้าวเด็กๆสะกดอ่านตามแม่ปีนะ คอ คอ อ คอ อ้าวอ่านหรือยังเอ่ยอ้าวตัวต่อไปตัวต่อไป คำว่า สอ อ้าว อ่านตามนะอ่านตามนะสะกดอ่านตามด้วยนะสอ สอ อ สอ นะคะ อ่าต่อมาต่อมาคำที่สามแล้วคำที่สามคำที่สามคำว่า ซอนะคะอ่าซอ ซอ อ ซอค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างอ่าต่อเลยเนาะไม่เร็วใช่ไหม อ่าอย่าลืมสะกดอ่านตามแม่ปีนะอ่าต่อมาคำว่า โย นะคะอ่าโย ยอ อ ยอ อ่า เป็นยังไงบ้างยากไปไหมไม่ยากเนาะฝึกสะกดอ่านเฉยๆหรือเขาเรียกว่าแจกลูกคำนั่นเองนะคะอ้าวคำสุดท้ายนะคะที่เป็นหนึ่งคำนะก็คือคำว่าตอนะคะเด็กๆอ้าวดูเลยค่ะตอ ตอ อ ตอ อ้าวเป็นยังไงบ้างอ่านได้ไหม ยากไปไหมคะ ไม่ยากเนาะทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาสะกดอ่านที่เป็นสองคำบ้างอ้าวอ่านตามคุณครูแม่ปีเหมือนเดิมนะอ่ะแต่ไม่มีการแจกลูกคำแล้วนะคะให้เด็กๆสะกดอ่านตามแม่ปีไปเลยนะอ้าวคำที่หนึ่งคำว่า ลำคอ อ้าวสะกดอ่านตามเลยลออำลำ คออคอ ลำคอ โอเค ต่อคำที่สองเลยจ้า คำว่า ดินสอ อ้าวดินสอไว้ทำอะไรนะ เอาไว้เขียนนั่นเองสะกดเลยนะดอ อีนอ ดิน สออ สอ ดินสอ อ่าสะกดอ่านถูกกันไหม อ่าต่อเลยต่อเลยต่อมาคำนี้ เด็กๆเคยได้ยินคำสุภาษิตคำนี้ไหมนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอ่า เขาเรียกว่าสีซอนั่นเองสะกดเลยนะ สออีสี ซออซอ สี ซอค่ะอ้าวต่อเลยต่อเลยเหลืออีกแค่สองคำนะใครที่ยังไม่สะกดอ่านต้องสะกดแล้วนะเหลืออีกแค่สองคำเองอ้าวคำต่อมาค่ะอันนี้เป็นผลไม้ พื้นบ้านน่ะบางบางหมู่บ้านหรือว่าบางบ้านอาจจะไม่มีนะหรือว่าเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำเด็กๆก็ดูรูปภาพแล้วกันเด็กๆจะได้รู้ว่า บ้านเด็กๆเรียกอะไรนะคะอ้าวคำนี้ก็คือคำว่า ลูกยอค่ะ อ้าวสะกดเลยเนาะลออูกอลูก ยออยอ ลูกยอค่ะ โอเค คำสุดท้ายและคำสุดท้ายแล้วจะคำว่าอะไรดีนะ อ้าวคำสุดท้ายคำว่า สตอ อย่าไปเรียก ใช้เรียกคนอื่นนะสตอเป็นผลไม้นะคะเด็กๆเป็นผลแล้วก็เป็นเม็ดเม็ดสีเขียวอ่ะเอามาไว้กินกับส้มตำอาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยจะขึ้นในภาคใต้แต่ทุกวันนี้เกือบทุกภาคและปลูกได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาสะกดกันเลยเนาะอ่าสะกดเลยนะสออะสะ ตออตอ สะตอ อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ฝึกแจกลูกคำไปแล้ว ฝึกสะกดอ่านคำที่เป็นสองคำไปแล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านตามคุณครูแม่ปีนะ ฝึกอ่านคำเสร็จแล้วทำยังไงนะ ทำยังไงคะ อ้าวคัดไทยนั่นเองเด็กๆอย่าลืมคัดไทยนะคะคำที่แม่ปีพาอ่านหรือใครที่มีนอกเหนือจากที่แม่ปี พาอ่านก็ได้นะคัดมาส่งคุณครูแม่ปีด้วยโอเคไหมจ๊ะ
Okay.
อ่าโอเคเนาะอ่าวันนี้คุณครูแม่ปีก็สอนสระอเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูซิว่าจะเป็นสระอะไร หรือจะเรียนวิชาอะไรหรือแม่ปีจะพาวาดรูปหรือว่าจะพาทดลองเนาะคอยดูนะวันนี้คุณครูแม่ปีไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายจ้า
다시 너를 볼 수 있을까? 다시 스쳐 지나가 버린 운명 앞에 서 있어. 깨지 못할 꿈이었을까? 우리 멀어지는 너에게 전하지 못했어. 한 번도 널 사랑해. 내 깊은 맘속 Don't let me cry.